ยืนถ่ายรูปพี่น้องเพราะว่ามันงามงามภาพยามแลงเนาะ
ถ่ายเรียบร้อย
โอเค เรียบร้อยแล้ว ยังถ่ายแต่มะกะโพดเป็นหมากบาดนี้ ถ่ายแต่มะกะโพดเป็นหมาก
เป็นหมากวันนี้จังมาเบิ่งกันมาจี คนคือบ่มือสั่น โขกคือสลาม
คือกระป๋อมมันไข่
สบายดีพี่น้อง
เอานี่
สบายดีน้องวีเอ็มผมน้องมาไว้ผม
มื้อนี้
ไปไหมสบายดีลูก
สบายดีไหมล่ะ
สบายดีพี่น้อง
แม่ไป
มื้อนี้บ่ไปลงมาหน้า
อายเพิ่นเนาะ
สบายด
สบายดีนะ
สบา
ี
แม่หมอฮัม
ยดีพี่น้อง
ลงมาหน้าพี่
สบายดีแม่ลูก
วันนี้เอาไว้เพิ่นมา
ว้าย
มาเลี้ยงกันน้ำเขียว ตุกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ข้ามักแตงเพิ่นว่า
อย่าดื้ออย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
ข้ามักแตง
ลูกร้านก็ดื้อแต่เด้พี่น้องเอ้ย
มีใหญ่ตัดน้ำอยู่เคียงใกล้กัน สิลงพาพี่น้องลงไปเบิ่งอันนั้นมามัก
ตัด
ต้องปลูกเนาะว่าใหญ่ชำได้แหละมาเต้ข่าวใด
สลีเนาะแม่น มี หมักพริก แตงหมักข้าวโพด คือสิมี2-3แนวเนี่ยเนาะพี่น้อง
มามาเลย
ตั้งแต่ปู
กินยังอ่ะนะ
ยังบ่ทันได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเดี๋ยวมื้อนี้มาไว้ พาลงไปเลาะเบิ่งเนาะ
ไปเลยแม่ไปลงไปเบิ่งน้องไว้ ปะ
ว่าเฮ็ดหยัง
ปะ บ้าไปเบิ่งดู
มียายนุ่นกันอยู่นี่
มีนุ่นอยู่สิ้นคืน
ไป พาพี่น้องลงไปเบิ่งแหน่
มีนุ่นบ่ได้เมื่อบ้าน
จะใส่ยังพุ่นมันน่ะใส่ขี้ยัง
ใจขี้ยังเนาะพี่น้องมันคืองามแท้กระดอกกระเดี่ย
มันเป็นหมาเป็นอันเป็นดอกอันนั้นแหละดอกยังเกาะ มะกะโพดนั่นเพิ่นห้อง
มาแล้วแม่ มาแล้วแม่ถนุ่น
ใส่ขี้งัว ใส่ขี้งัว ใส่ขี้แกบ
น้าวิ
ไอ้มันทานุ่นย่างก่อนเจ้า แต่ไรมันทานุ่นมันยังเขียดนะ
แม่แค่นี้ แค่ส่งหน้านี่ มาเด้อ ขาแดนบ่
เดินไทย
หาโลน้องวินะ
<laughs> โอ้ยมาสิบ่ของเครื่องแต่งขาดบ่เนี่ยเนาะ
เบิ่งดูว่าไม่
เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรก็เป็นในนี่จูบน้ำใส่ผัดละเรื่องขนาด
เด้เป็นหมากแต่ไหน เป็นหมากลายอยู่พี่น้อง
มันเป็นอะไรก็เป็นอะไรนี่
ฮะ
ไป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 เลยไกลพวก
มันกูดบ่มันเหลือง
มันเหลืองจูบน้ำใส่เลยผัดเหลือง
จะเป็นจังไดพี่น้องเป็นปัญหามันเป็นจังไดพอเฮียนปลูกก็บ่ฮู้
แต่บ้านจูบใส่หนึ่งบ่เรื่องบ่
ว่าเป็น
เขียวเขียวแล้วก็ว่างเป็นหมากหลายๆแล้วบัดนี้ยันมันบ่จับแล้วก็เลยจูบน้ำใส่ผัดเป็นแนวนี้
ดินมันแฉะบ่ <laughs> มันก็สินั่นอยู่ติ มันก็สิแห้งแน่มันก็สิพื้นขึ้นมาอยู่ติ
ถั่วกำลังเป็นหมากพี่น้องเลย
กำลังเอาออกดอก อันนี้มันถั่วข้าง นี่ถั่วพุ่ม
ไปเบิ่งมาข้าวโพดแบบนี้
ถั่วพุ่มก็เป็นพุ่มมากใส่ดอกเนาะ
มันงามจนมันเถิงมันใช่ดอก
ว้าบักกะโพด ห้ามมากมูบักกะโพดบักถั่วดินเนาะ
อันนี้มาพริกงามพี่น้อง
พริกงาม คือมีหมากกระทันงามวะน่ะมันสิบ่เกิดหมากเบี้ยหมากกระทันสนั่นวะ
ปลูกมากระทันน้ำมากระทันหวาน
<laughs> เพิ่นเฮ็ดพุยหมาก
มันอื้อนี่ทางนี้
เออ ยังบ่ทันเป็นหมาก
ของแม่เป็นหมากเลยปลูกพร้อมกันน่ะ เป็นหมากหลายๆได้เอ็นบ่ได้ออกดอกข้างแต่ว่าเป็นหมากของเรานะอันนี้คือยังบ่เป็น
ท่านได้เป็น ของกันแน่น่ะก็เป็นหมาขับปั้นกับปั้นนี่กองกดปูนอยู่
นี่ไม่ใช่
นี่ว่าน้ำบ่อแหล้ว
เออ
คืออันนี้แหละหากเป็นหมาชักปั้นกับปั้น
อันนี้บ่เป็นเป็นเราบ่ปลูกเนาะเราไงก็บ่ปลูก
แกงแครอทใหม่พอดีพี่น้อง พอดีแซ่บ <laughs> บักพริกลาวบักพริกพันหยังก่อนนี่คือเน่าน้ำเนาะเป็นหยังเนาะ โอ้ย คือเน่าเคิ่งเน่าเคิ่งนี่
พันอยู่ไส
ขุนมาก็จนกกขี้คนหางเน่าเนาะ ต้องมีแนวแกะว่าซั่น มะขามโพด ใส่พักเลยดิ นี่พักแล้ว
กำลัง
กำลัง สิมาพาพี่น้องลบซี่ข้าบางงาง ไทยนะไทยหูด้วย มีต้นหมกหมก
กำลังเนาะกำลังมันกำลังใส่ผักอยู่
มันหลุดเคี้ยวปื้อๆคักดีมันถืออันนั้นดีมันคักดี
ตะกี้คิดว่าสิบ่ได้กิน
แต่ปลูกใหม่ๆมันขึ้นมาแล้วบักงามใบกระปอดเนาะมีแนวกินใบเหมือนกัน
งามเนาะมันก็โพด มันตุ้ยอีนี่ งามมันหนักอยากตายช่วงนี้มันปลูกนี่มันอยากตายช่วงนี้ก่อนมันสิบ่อยากทีนะ
ว่ามัน
ของเราใส่หน่อยใส่ซองใน คุ้มละซองในสามในก็หน่อยคุ้มเลยเหงาใหญ่ใหญ่
ได้ยินบอกว่าไว้มันทีนี้พัก
นี่พักแล้วพี่น้อง
มันเป็นพันหนึ่งอยู่ได้นี่เขาเอามาสามได้นี่นะ เอามาสามได้อันที่มันละลาย
ประมาณ 3,000 คุ้มหอดบ่ 3,000 คุ้มคุ้มหนึ่งไร่ยาขันต่ำไว้ก็คุ้มละ2ต้นเนาะ แต่ก็3 3 2 3 2
สองต้นหนึ่งต้น
4ก็มี 4ก็มีนะเห็นอยู่
สี่ก็มีน้อย
ซุ่มปลูกล้างได้นี่นะ
ต้นเดียวก็มี
เป็น
โอ้
อีกพันหนึ่งได้อันซุ่มมันละลายนะ
เออ
ตัวพี่น้อง
แต่เอามาสามแต่มันบอกเกิด
เดี๋ยวได้พี่น้อง ชวนมากระโพด บาวี ทโรจนาบาวี
เบิ่งซุ่มหน่อย ซุ่มหน่อยผมมันเกิดงาน ซุ่มหน่อยงาน ใส่ดอกแล้วพี่น้องเอ้ยก็น่ะก็ได้มาจี
เราก็ได้มาจีมะข้าวโพด ต้มมะข้าวโพดน้ำมันสดน้ำมันก็มากินก็แซ่บเลยน้ำต้มมะข้าวโพด
มาสั่งว่า
แม่นบ่แม่น
บ่ไหวแล้วต้มแล้วก็กินน้ำมันทำ กินทั้งหมากิน
แซ่บแซ่บ
บ่ค่อยจะ
อันนี้ว่ามะข้าวโพดนะ เออคือสิแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักแล้ว
กำลังเนาะ
หอมหอมเนาะ หอมมานั่งลงกันเลยหอมกุ้ม
พันอันนี้ทงหนึ่งได้อันนี้ 400ได้พันตัวนี้นะ
ในสีหยังสีขาวหรือสีเหลือง
เรื่องอ่อน
เออคันน้ำผึ้งเบ้าหรือไหน
ๆว่าจักได้ว่าพันน้ำเปิดอันเขียว อันเรื่องอยู่แต่เรื่องเข้มๆเนี่ย
อืม
เอามันก็เป็นดอกเลยค่ะ
<laughs>
รุ่นลังเลยอันเนี่ย
อืม
เป็นดอก
อันนั้นเนี่ยผักมาแห้ง
ย่านเขาเลยเนาะ มันสิผสมพันธุ์กันได้ไหม
ผูกหมากเพิ่นอยู่เงา
อยู่เงาพี่
เนี่ยเพิ่นหมาเพิ่น
มันสิซ้ำบ่ปูมือนี่อันนี้นะ
เห็นของอันนั้นน่ะ ของอัน หญ้าตัวเล่าเฮ็ดเน้นตัวเฮาไปเนาะก้นมันปีนั้นน่ะซื้อกินให้ได้หมากกระโพดพันธุ์นั่น หมากมันต่ำๆหนึ่งไดต้นมันก็บ่ได้สูงได
บ่
งามคือหยังนี่พันธุ์ซุปเปอร์
มันบ่งามอันนี้ ตัวว่ามันบ่งามของเขาเจ้านะ
บ่ ทางบ่งามบ่
เลย พันเดียวกันนี่ แต่ว่าอันนี้ยังมันบ่งาม มันบ่ได้มาเลือกออกคืออันนี้มันบ่ได้มาเลือกออก
อืม
จริงๆมันต้องได้มาเลือกมาเอาออก
ดึงออกบ่
ซุมมันน้อยนี่
มันเป็นแดงติหรือว่าเบี้ยมัน
เบี้ยมันอะไรแต่ว่ามันขึ้นบ่ทันหมู่แล้วนี่เขาฮักทิ้ง
เออ
ซุมน้อยนี่ขึ้นไวอยู่
ปวดเหี่ยว
ลงให้ได้ลูก
<laughs> เหี่ยวเหี่ยวอยู่ฉันเบิ่งคักๆแม่นละปวดเนี่ยแดนไทย เออหินะฮอดที่ต้นผู้
เอ้าเอามาปลูกใหม่นี่ยายมันบ่เกิดใน4 5 6ผุนบิดในเย็น
อืมให้หน้าให้เดียวให้ใหญ่ ปีที่มานี่สิขาวงามอยู่ติใส่ปุ๋ยหลายเนาะ <laughs> ใส่ปุ๋ยหลายพี่น้อง
มันงามอยู่ แต่มันสิงาม
ซุ่มนี่นะปลูก
บ่งาม
ปลูกรุ่นลังก็ได้
รุ่นลังก็ได้ บ่มองได้น้ำบ่บวมบ่เทิงแห้งขึ้นนั่นนี่
<laughs>
งาม ท่านมองได้ตุกลุกนั่นแหละเห็นบ่เป็นหวานมันตุกลุกนั่นน่ะไปเสมันลายไปอย่างงาม มองได้
แบบน้ำสิไหลไปโฮมอยู่พุ่น
งัวควายก็จังว่ามามั่ววน
มันหอม <laughs> ยามแลงเนาะเคี้ยวๆมันหอม
เนี่ยมากเคี้ยวหู
ควายจะมาจากหมุนเอาไว้สั่น ยามคืนก็จนบ่ได้อันนอนจนอันน่ะเที่ยงคืนทั้งคืนกะ
ทั้งรับสำคัญกันได้กระโดดตื่น
คันนี้เสียงมันก็ลงปองปองปอง ได้ลูก
เอามาเพ่
อ้ายเจ้าน่ะแพงอ้ายเจ้าน่ะบ่ได้อยากลกได้อันนี้เนาะอันนี้นะ
อืม
อ้ายเจ้าน่ะแพง ข่อยน่ะ พอลกถิ่มโลกเขาบ่ให้มันแบบว่ามันลายกกลาย
นอนลุกไปให้งัวเลยมันถิ่ม
โอ้ยถิ่มโลแล้ว
ถิ่มเลย
งัวบ่ได้เอาเขามา
เป็นปุ๋ยเลย
มาย่างออกมาเด้อสองคนย่างมาเด้อ
บ่ได้มาเบิ่งมัน
มาตัว
ตะกี้ว่าสิมาอันลิอันน่ะเด้ตีมันได้ยินบ่าวตุ้งว่าแล้วก็เลยบอกมัน
เออ เล่ากะ เล่าไปปลูกมะเขือโพดได้ตะกี้นะ
เราเป็นอันนั้นไปปลูกมะเขือโพดที่ไทย
เออ
ได้ยินแล้วว่าบ่แน่ตัวนั้นน่ะ หากกมันสิว่าอันยังมาก็ได้
คือแบบนี้นะงามอยู่เนาะมันไกลกันนะ
มันไกลกันนี่
มันคุ้มมันแยกกัน
คืออันนี้มันสิงามบ่นี่มันน้อยกว่าเลยนี่
เออมันก็นั่นเนาะมันหยาดอาหารบ่
เราจงไว้แต่ญาติอาหารผู้ใหญ่ซื่อ
อืม
มันบ่ได้มาเบิ่ง บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
มีเวลา
บ่มีเวลาไอ้เวียนมามันแดดก็นอนอยู่เที่ยงนะ
<laughs> เวลาเอาเวลาไปนอนเวไปนอนชนผมอยู่ว่าซั่น โอ้ยระว่า
อันนั้นคือเวลาอันหนึ่งแหละอันนั้น
เออ ระว่ามีนี่ไปเฮ็ดหยัง <laughs>
เอ้ามันแดดเนาะเพื่อให้นั่นให้นี่แล้วก็สวย
โอ้ แดนไทย แดนไทยเฮา
ช่วงนี้นะคัก
สาวเชียงชาวโบโบแดนไทย
พอแล้วใส่ลายลายต้นนี่ใส่ลายเม็ด หาเม็ดสี่เม็ดหาเม็ดมันจะว่าคือคักอันนี้บ่ค่อยมีคุ้มใจได้
อืม
มันกระตุ้ยงามอุลุอุลุเด้
เป็นอะไรลูก เป็นได้บ่
อัน
อัน
เนี่ยวะ
อันยัง
ยืนถ่ายรูปพี่น้องเพราะว่ามันงามงามภาพยามแลงเนาะ
ถ่ายเรียบร้อย
โอเค เรียบร้อยแล้ว ยังถ่ายแต่มะกะโพดเป็นหมากบาดนี่ ถ่ายแต่มะกะโพดเป็นหมาก
มาเป็นหมากวันนี้จังมาเบิ่งกันนี่มาจี่แล้ว
พอดีพอดี พอดีอันโควิดเช่าแล้วก็พี่น้องก็ขามมาซิมได้เลย
กำลังเนาะกำลัง
ชวนสลดจนา <laughs>
แม่มานั่นก็แม่มา
เออ บ่เกินนะพูละช่องสามหน่วยอิ่มเลยเนาะมัน มะกะโพดพันธุ์
อันนี้คือสูงหนึ่งอันนี้คือ
มัน
อันนี้เป็นตุ้ยได้กบมัน
มีหมักถั่วดินหมักถั่วดินช่องไห้หน้า หังเกี้ยวแต่
หมากมันใหญ่เลยอันนี้
ตอนนั้นคือว่าอันนะเป็นตาสิบ่งามบ่เลยบ่งาม
เออ
เออ
เริ่มสูงเลยได้ทั้งนี้นะมันบวมน้ำทางนี้
เออบัดปลูกบัดก้นก็เปิดปล่อยน้ำเขาแล้วก็ดึงเอาดึงเอาเนาะคือสิง่าย
นั่นแหละแต่ว่าคิดว่าแน่นอนเลย
ถั่วดินนี่ ต้มหมกถั่วดินยำแรงถั่วดินสด
ก็ดูเนาะ สงกรานต์
จักเดือนเหรอวะปลูกมานี่ อันถ้าปลูกใน6 เดือนบ่แม่นแม่นติ
จาก
เดือนหก หกเจ็ดแปดเก้าโอ้ย3 เดือนไปเลย ถ้าปลูกนะ
ได้คือจะได้ปลูกเนาะ
มีคืออยู่แล้ว
เอ้ยงามพอดี
มื้อนี้ก็มารีวิวสวนเนาะของ รถสาวรจนาบาวีเนาะพี่น้องเพิ่นก็ดูมันนะ เฮ็ดเกษตร
อันนี้มันจะเป็นแหนงมันถึงมันจะเป็น
<laughs>
มีแต่หมากมันบ่จ๊ะ
หมามันคือสิมาลำคือสิมาขึ้นมา
เอ้า
มากตัวมันเจ้าจับนะเออ
หมากเนาะ
คิดว่าส่งมา
สอง
อันนี้ดิ
เสียงมัน
อันสิเป็นแหนงหรือสิเป็นหยัง
เอาพังเบิ่งบัดมาเอาออกมาคือกระหมาคือกันมันก็ไปกินเดียวกัน
เนาะ เอาสิริเอาอยู่เขาว่าเอาไว้บ่หลายหมาเลย
เฮ้ยยังแย่หูนั่น กันไทย
หญ้า
โอ้
เอาหญ้าจุก
ย
ให้เห็นนั่นน่ะเด้อ
หู มันสิเจ็บมันสิเจ็บลูกมันสิทางหูเจ้าเอา
เออ
ถ้ามันเป็นหมานี่บ่ได้เฮิงได้อันบาดนี้นะบ่พอเดือนเขาว่ะ
อืม
ได้ยินว่าได้นี่ได้
ไปลูกขึ้น
ของเขาอันก็แหละน่ะมันสิ หยุบแล้วมา
มอยมันอะ
มันหยุบแล้ว
มาเบกซลี
เขาปลูกก่อนบ่
ไล่เลี่ยกันนี่แหละแต่ว่าเขาเจ้ามัน
นี่ก็มาทั่วดินพี่น้องทั่วดินแล้วก็เคี้ยวคล้ายๆคืออันนะกำลังกินพุยเนาะอะไร
จะเห็น
ใส่ดอกอยู่ กำลังใส่ดอก
มันเป็นยังบ่ทุเรียนที่เป็นออกแล้ว
หมัก ถั่วดินหมากพริกหมากแตง
เห็นนั่นหรือปะ
ข้าวโพดหลายแนว
ปลูกขึ้นมาคือ
ใกล้ห้วยแน่มีพายประทานแน่พี่น้อง
ปลูกขึ้นมาซุกสบายหมูเป็นดอก
น้ำมันก็เลยดูดเอาง่ายเนาะ
ดูพี่น้องเอ้ย ดูปลูก แต่ สองคนเลยเนาะ ได้ที่อยากเบิ่งทุเรียนได้ที่เบิ่งกระโพดมันแบบ
เนี่ยดูแลยังบ่ทันทั่วถึง
ดูแลบ่ได้ รักษาบ่ได้
แล้วก็ปลูกปีแรกปีนี้ปลูกเป็นปีทำอิฐ
หามานี่ก็พาพี่น้องเลาะสวนก็ทั่วแล้วพี่น้อง ที่ได้ลาพี่น้องไปแล้วเนาะบาทนี้ก็พากดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้อง ก็ ขอขอบคุณเนาะทุกท่านที่เข้ามาครับชมคลิปแต่ต้นจนจบขอให้อยู่ดีมีแฮงเบ้อสุขคนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ไปแล้วพี่น้องสบายดี
บ๊ายบาย